ไม่จริงครับ โรคต้อเนื้อครับเป็นความเสื่อมของเยื่อบุตาขาวครับที่มีสาเหตุได้หลายสาเหตุครับแต่สาเหตุที่สำคัญเนี่ยก็คือการกระตุ้นจากแสงอัลตราไวโอเลตหรือว่าแสงแดดครับแต่สาเหตุอื่นๆที่ทำให้เกิดโรคต้อเนื้อนะครับก็พบได้ด้วยเช่นกันครับเช่นภาวะที่มีอาการตาแห้งเรื้อรังหรือภาวะที่ทำให้ดวงตามีการอักเสบเรื้อรังครับเช่นคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ของเยื่อบุตาขาวอยู่เป็นเวลานานครับดังนั้นโรคต้อเนื้อจึงสามารถพบได้ในวัยผู้ใหญ่วัยทำงานไปจนถึงผู้สูงอายุครับแล้วก็ผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงต่างๆก็สามารถที่จะทำให้เกิดโรคต้อเนื้อได้คนที่มักทำงานกลางแดดครับแล้วก็ไม่ได้มีการใส่อุปกรณ์ป้องกันไม่ว่าจะเป็นแว่นกรองแสงอาทิตย์หรือว่าแว่นกันแสงอัลตราไวโอเลตครับก็จะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดต้อเนื้อได้ก่อนวัยครับทั้งนี้ผู้ที่มีภาวะปัจจัยเสี่ยงอื่นๆนะครับเช่นโรคตาแห้งก็ควรได้รับการหยอดน้ำตาเทียมอยู่เป็นประจำครับและผู้ที่มีอาการภาวะภูมิแพ้ของเยื่อบุตาขาวควรได้รับยาเพื่อระงับการอักเสบครับถ้าว่าเราสามารถป้องกันไม่ให้ได้รับแสงแดดแสงอัลตราไวโอเลตหรือว่าตาแห้งภาวะภูมิแพ้ต่างๆก็จะเป็นวิธีการป้องกันโรคต้อเนื้อได้ครับ